องุ่นเท่าไหร่ละจ๊ะ องุ่นขายดีนะพี่จ๊ะกับพี่เอมเหรอคะ กูคนละคนกันค่ะ พี่จ๊ะกับพี่เอมทำงานของมันสิคะ อีนั่นเป็นนักร้องเต้นกินลำกินอีกคนนึงมันตลกหน้าตาตลก อีกคนนึงเป็นกระเทยขายความตลก อีกคนนึงเป็นนักร้องขายแต่เสียงหน้าใช้ไม่ได้ กลางคืนแดกเหล้ากลางวันไหว้พระอีนักร้องนั่นนะ ส่วนอีกคนนึงมันตลกตื่นมาตลกเลยก่อนน้องก็ตลกกินข้าวก็ตลกทำอะไรตลกทุกอย่างคือขายความตลกไม่มีความสวย คนสวยอยู่นี่ขายความสวย มันคนละ target กันมันไปด้วยกันไม่ได้ค่ะ ได้โปรดอย่ามาถาม ว่าทำไมถึงไอ้นี่ดิฉันลดตัวลงไปคบกับมันค่ะ ลดตัวลงไปคุยด้วยรู้จักเรียกชื่อก็บุญแล้วค่ะทุกวันนี้ก่อนนี่อนุญาตให้มันบอกเลยนะ จ้ากับเอมกูอนุญาตนะให้มึงเอารูปกูไปตั้งเป็นโปรไฟล์ เผื่อจะสวยเหมือนกูได้ขึ้นมาบ้าง บอกแค่นี้ นะจ๊ะ และไปเข้าห้องน้ำการบินไทย การบินไทยกับ Star Alliance การบินไทยกับ Star Alliance ตี 3ลุกไปเข้าห้องน้ำ นั่งเครื่องบินอยู่บนเครื่องอืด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  ขี้เยี่ยวเรียบร้อยเสร็จสรรพแปรงฟันเรียบร้อยออกมาจากห้องน้ำ คุณพิมพ์คะ พี่แอร์โฮสเตส อีกคนนึงขอถ่ายรูปโอเคถ่ายจบเดินจะเข้าที่นั่งอยู่แล้ว คุณพิมพ์คะอ๋อได้ค่ะพี่ถ่ายค่ะไม่ใช่ค่ะจะบอกว่าจะฝากบอกว่า ฝากบอกคุณเอมค่ะว่าชอบมาก เอาน้ำแข็งมา
ฝากถึงพิมพ์ริพายด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะจ๊ะ
อีควายขายขายสวยกันแน่
อีควายใครใครเสร็จกันแน่
เอ้ยอีดอก
เอ้ยดอก
เจอกันแน่
เจอคุณแน่
ยังไง ตลกตลก ตลกนะ
ไม่ถ้าฟ้องกูจะได้ไม่โดนกูบอกว่ากูพูดซับ หนูดูนะเนี่ยผิวพรรณน่ะลูกเข้าใจป้านี่ผู้แรกมากดีมึงไอ้ดอกเหมือนเด็กซนๆวิ่งชนตัวเครื่องแป้ง